โอ๊ย
เห็นผู้หญิงใส่เสื้อเหลืองลายดอกมาทางนี้ไหม
ค่ะ
มันไปทางไหน
ทางโน้นค่ะ
โอ๊ย ขอบคุณคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ คุณคะ ทำไมผู้ชายคนนั้นถึงวิ่งตามคุณล่ะคะ แถมมีไม้ในมือด้วยอ่ะ
คือว่า พี่ชายของฉันติดหนี้พวกเขาอะค่ะ เขาก็เลยจะมาทวงหนี้ที่ฉัน ว่าแต่คุณเป็นคนที่ไหนเหรอคะ ทำไมฉันไม่เคยเห็นคุณมาก่อนเลย แล้วมาทำอะไรที่นี่เหรอ
คือฉันมาเยี่ยมคุณย่าค่ะ ฉันไปต่างประเทศมานาน จำทางไม่ค่อยได้อ่ะ เอ่อ คุณพอจะรู้จักบ้านหลังนี้ไหมคะ
รู้จักค่ะ ให้ฉันไปส่งคุณไหม
ได้ค่ะ
นี่มึง ไว้ มึงกล้าโกหกกูเหรอ รวยนี่วา
คุณ คุณ ทำไมดีวะเนี่ย
ไอ้แมว อยู่ไหนวะ นี่มึงพาใครมาอยู่บ้านเนี่ย
โอ๊ย อย่าถามมากได้ไหมพี่ คุณฟื้นแล้วเหรอคะ เป็นยังไงบ้างอะ ฉันขอโทษนะ
คุณเป็นใครคะ แล้วที่นี่ที่ไหนคะ แล้วฉันเป็นใครคะ
คือคุณชื่อมะเหมี่ยวอะค่ะ เป็นน้องสาวของพี่บาส
กูเหรอ
เป็นไงบ้างอะหิวไหม ปวดหัวเหรอ ไม่สบายหรือเปล่า นอนพักก่อนไหม
ว่างยัง ออกซื้อเหล้าให้กูไป
ไปซื้อเองไป
สวัสดีค่ะคุณเมย
เฮ้ย สวัสดีค่ะคุณแม่
<laughs> ไม่ใช่ค่ะดิฉันเป็นแม่บ้านค่ะ
อ๋อ อุ๊ย ไม่เจอกันนานสวยขึ้นเป็นกองเลยนะคะเนี่ย
<laughs> ดิฉันเพิ่งมาทำได้แค่ปีเดียวค่ะ <laughs> ไม่ใช่ค่ะดิฉันเป็นแม่บ้านค่ะ ดิฉันเพิ่งมาทำได้แค่ปีเดียวค่ะ เอ่อ คุณเมยคะเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนก่อนนะคะพอดีว่าคุณท่านรอนานแล้วอะค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
อ๋ออ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวดิฉันยกขึ้นไปให้คุณเมยเอาไว้ตรงนี้แล้วค่ะเชิญค่ะเชิญด้านในเลยค่ะ
อ๋อ โห เหมือนฉันฝันไปเลยอะ หุย คนรวยเขาทำบุญด้วยอะไรเนี่ย โอ้ย จะเป็นลมแล้วนะ สวยขนาดนี้เลยเหรอ
เมยลูก
หนูกลับมาแล้วค่ะคุณย่า
เมยลูก หนูกลับมาแล้วเหรอ หลายปีแล้วนะ ที่หนูไม่ได้กลับบ้าน แต่หน้าหนูเปลี่ยนไปนะลูก เสียงก็เปลี่ยนไปด้วย หนูเป็นหวัดเหรอลูก
อ๋อ ใช่ค่ะคุณย่า พอดีว่าอากาศน่าจะเปลี่ยนแปลงนะคะ อยู่เมืองนอกอากาศหนาวมากเลยค่ะคุณย่าพอมาเจออากาศร้อนที่เมืองไทยเนี่ย ร่างกายของ เมยน่าจะปรับตัวไม่ทันนะคะ คุณย่าเป็นยังไงบ้างคะ
ย่าก็ไม่ค่อยสบายลูก
ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะครับคุณเมย
โอ้ โคตรหล่ออะ ใครเหรอคะคุณย่า
หนูจำไม่ได้เหรอลูก เขาเป็นคู่หมั้นของหนูตั้งแต่เด็กๆไงลูก ช่วงเวลาที่หนูกลับมา หนูต้องทำความรู้จักกับเขาให้มากขึ้น จะได้รีบแต่งงานกันไวๆ มีหลานให้ย่าอุ้มเร็วๆไงลูก
คุณย่าคะ แต่งงานกันพรุ่งนี้เลยดีไหมคะ ขอบคุณค่ะ เอ้ยสวัสดีค่ะ
ครับ น้องเมยเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ งั้น เดี๋ยวพี่พาน้องเมยไปทานอาหารไหม พี่จะพาน้องเมยไปทานอาหารไทย น้องเมยคงคิดถึงรสชาติของอาหารไทยจะแย่
ไปค่ะ
ขออนุญาตนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ พี่ว่าจะทำร้านอาหารร้านเนี้ยให้เป็นร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเลย
โอ้
และนี่ก็คืออีกหนึ่งธุรกิจของบ้านเรา ถ้าเกิดว่าน้องเมยแต่งงานกับพี่แล้วเนี่ย พี่ก็ว่า พี่จะให้น้องเมยมาช่วยกันบริหาร อ๋อ Hi นาย
Oh my gosh! Hi!
โอ
Ooh.
้
Hi!
นาย What are you doing here?
I had a little dinner with my boyfriend. Oh my gosh, Nak. Who is she? She is your girlfriend, right? Ah, I see. Hi, my name is Nai and what's your...
ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
Oh, she don't understand me, right? Oh, see you next time. Bye.
ในที่สุดกูก็เจอมึง อีมะเหมียวอยู่ไหน
คุณเป็นใครคะ ฉันไม่รู้จักคุณนะ
มึงอย่ามาโกหก วันนั้นกูยังเห็นมึงอยู่กับมันอยู่เลย บอกมันเอาเงินมาคืนกู ไม่งั้นมึงจะเจ็บตัว เข้าใจไหม
มึงไปเลยนะ ถ้าไม่งั้นกูจะแจ้งตำรวจ นี่ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมช่วยครับ เดี๋ยวก่อนครับ นี่เราไม่ได้เจอกันนานแค่ไหนแล้วอะ คุณเป็นยังไงบ้าง สบายดีหรือเปล่า ผมคิดถึงคุณมากเลยนะ นี่ แผลเป็นที่มือหายแล้วเหรอ
อะไรนะคะ
ก็ แผลเป็นที่หลังมือน้องเมยไง ตอนเด็กๆอะ เราประสบอุบัติเหตุด้วยกัน ตอนนั้นที่หลังมือน้องเมยอะ เป็นแผลลึกมากเลยนะ คุณหมอเย็บตั้งหลายเข็มอะ นี่ น้องเมยจำไม่ได้เหรอคะ
อ๋อ พอดีว่า เมยไปผ่าตัดที่ต่างประเทศอะค่ะ คุณก็รู้นี่คะว่าเทคโนโลยีที่ต่างประเทศเนี่ยเขาไปไกลถึงไหนแล้ว <laughs> เนียนกริบเลยใช่ไหมล่ะคะ
อ๋อครับ งั้น เดี๋ยวผมพาไปดูร้านอาหารต่อเลยแล้วกัน
ค่ะ
นี่ คุณมีแผลเป็นตรงนี้ด้วยเหรอครับ คุณโดนอะไรมา
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ฉันความจำเสื่อม
เดี๋ยวผมช่วยครับ ไม่ต้องลุกก็ได้
เมย
นี่ คุณรู้จักเขาด้วยเหรอ
รู้จักค่ะ
เปล่าค่ะฉันไม่รู้จัก เธอบ้าหรือเปล่าเนี่ยทำเป็นรู้จักฉันอ๋อเธอเห็นว่าฉันรวยใช่ไหมก็เลยจะทำว่ารู้จักฉันเนี่ย ไปกันเถอะค่ะคุณแน็ก
หลังใหญ่แท้ อีเมียว
ฮะ
ลืมไป อีเมย
อุ้ยเบาๆดิ มีอะไรว่ามา
มึงรีบเอาอีตัวปัญหานี่ออกไปเลยนะ มึงรู้ไหมมันทำอะไรไม่เป็นสักอย่างและที่สำคัญนะมึงดูหน้ากูนี่มันทำอะไรกับกูเนี่ย รีบเอามันไปเลย
สะอาดหรือยังคะ
แล้วทำไมมึงไม่ล้างน้ำ โอ้ยเจอกู มึงทำอะไรไปบ้างเนี่ย
ซักผ้า หอมมาก
เฮ้ย อีเมียวมึงเอาตัวอะไรมาให้กูเนี่ย
โอ๊ย จะให้เอาเข้ามาได้ยังไงล่ะพี่ถ้าเกิดมันจำได้แล้วคนในบ้านระแคะระคายขึ้นมาล่ะ อยากได้ไหมเงินอะ
เงินน่ะกูก็อยากได้ กูกลัวกูจะตายก่อนนี่แหละ ไม่รู้อ่ะมึงรีบเอามันไปเลยนะ กูไปแล้ว
เอ้าพี่บาสไอพี่บ้า โอ๊ย ทำไงดีวะนี่กู
ชุดสวยมาก คุณเมยคะคุณท่านเรียกค่ะ
ค่ะ อยู่ตรงนี้นะห้ามไปไหน
เมย
อ๋อ เข้ามาสมัครแม่บ้านนะคะ
แต่ฉันทำอะไรไม่เป็นเลยไง
ทำไปก่อนเดี๋ยวก็ทำได้เองแหละ ป่ะเข้าบ้าน
บ้านคุณเมยใหญ่ดีนะคะ
แน่นอนสิ
Oh my god. I forget to buy something to her grandma. Oh my gosh, oh my god.
So important, right?
Yes, I think. Uh, excuse me, honey. Where is um my grandma?
Oh, she take a nap in the living room.
Ah, thank you, honey.
You're welcome.
Thank you.
โอ้หนู เป็นแม่บ้านเหมือนกัน แล้วทำไมพูดภาษาอังกฤษได้อะ
นั่นสิคะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
อีเมียว มึงจะไปไหนก็ไปไป ไม่ยืนทำหน้าสลอนอะไรตรงนี้
ค่ะ แต่มาอยู่เนี่ย มันไม่ได้วางอย่างนี้นี่นา เหมือนเดิมแล้วนี่
รู้ได้ไง
คุณท่านคะ ดอกกุหลาบหลังสวนเราบานแล้วนะคะ คุณท่านคะ คุณท่าน คุณแท้คุณเมยคะ คุณท่านอาการไม่ดีแล้วค่ะ
คุณย่าคะ คุณย่าทำใจดีๆก่อนนะคะคุณย่า
เมย เมยลูก
คุณย่าคะเมยอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
เมย เมยมาหาย่าหน่อยลูก
เมยอยู่ตรงนี้แล้วค่ะคุณย่า
เมย เมยอยู่ไหน เมยมาหาย่าหน่อยลูก
คุณย่าคงแก่เลอะเลือนแล้วใช่ไหมคะนี่ไงคะเมยอยู่ตรงหน้าคุณย่าแล้วค่ะ
นู่นไงเมย หลานฉันอยู่นู่น เมย มาหาย่าหน่อยลูก
คุณย่าคะ
เมย แกเป็นใคร แกไม่ใช่หลานฉัน
โอ๊ยพูดบ้าอะไรเนี่ย ก็ฉันนี่ไงคะเมยอะ
แกเป็นใคร แกปลอมตัวมาเพื่ออะไร
คุณย่าคะ
เมยลูก เมยมาหาย่าหน่อยลูก
คุณคะ
เมย เมยของย่าจริงๆด้วยลูก เมยมาหาย่าแล้ว อย่าหนีย่าไปไหนอีกนะลูก
หนูไม่ใช่เมยค่ะ
เมยลูกย่าจำหนูได้ ย่าต้องไปแล้วนะลูก พ่อหนูกับปู่ กำลังมารับย่าแล้ว หนูดูแลตัวเองดีๆนะลูก
หลบไป คุณย่าคะ คุณย่าแล้วพินัยกรรมหนูล่ะคะคุณย่า คุณย่าตื่นมาตื่นมาก่อน คุณย่า
ยาดาวคะ
เมย
แม็ก
นี่ คุณรู้ชื่อเล่นคุณย่าได้ยังไงอะ
ก็ฉันก็เป็นคนบอกมันไงคะ นี่คุณแม่บ้าน ไปเอาพินัยกรรมมาเปิดอ่านกันเลย
เสียมารยาท ฉันรู้หมดแล้วนะ ว่าเธอไม่ใช่เมยตัวจริง เธอทำแบบนี้ทำไม
เออ ก็ฉันไงคะเมยตัวจริงอะ
เดี๋ยว กูไปบ้านมึงมาแล้วนะ พี่ชายมึงบอกกูว่ามึงมาปลอมตัวเป็นสะใภ้บ้านหลังนี้ มึงก็มีเงินแล้วนี่ แล้วเมื่อไหร่มึงจะคืนเงินกูวะ
นี่คุณ ผู้หญิงคนนี้ติดหนี้คุณเท่าไหร่
ห้าหมื่น
งั้นเดี๋ยวหนี้ของผู้หญิงคนนี้ ผมจะเป็นคนชดใช้ให้เอง แต่ผมขอคุณอย่างหนึ่ง ถ้าคุณอยากได้เงิน ผมขอแค่คุณ ลากตัวผู้หญิงคนนี้ออกจากบ้านของผมไปซะ
ได้
พี่แน็กคะ
มานี่เลย
ย่า
มา
ไปกู
ไม่ปล่อยมา
อีไมมึงก็มาช่วยกูสิ
ไป
โอ๊ยกูไม่ไป ฝากไว้ก่อนเถอะไอ้พวกผู้ดี
มา
กูไม่ไป ไม่ไป
มา
เมยครับ ไม่เป็นไรนะ ต่อจากเนี้ย ผมจะดูแลคุณเอง
Action Project.